สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับกลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจ โดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันอีก episode หนึ่งนะครับแน่นอนครับว่าช่วงนี้คือช่วงของสิ้นเดือนตุลาคม หลายสิ่งหลายอย่างเริ่มปรากฏมากขึ้นว่าโลกใบนี้มีความเสี่ยง ทุกอย่างดูผันผวนและแปรปรวนมากมาย ทิศทางเหล่านี้มันมีผลต่อเศรษฐกิจครับ ทิศทางเหล่านี้เมื่อมีผลต่อเศรษฐกิจแล้ว มันมีผลต่อกระเป๋าของคนไทยทุกคน ไม่ว่าท่านจะเป็นนักธุรกิจ ท่านต้องรู้เรื่องราวที่มีการปรับเปลี่ยนของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทย และเมื่อท่านเป็นมนุษย์เงินเดือน หรือคนทั่ว ๆ ไป การรู้เศรษฐกิจนั้นไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว แต่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ ดังนั้นโหนเศรษฐกิจเราจึงพยายามที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าจะกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจไทยในอนาคตกันทุกสัปดาห์นะครับ และแน่นอนครับว่า episode นี้สิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนก็คือว่าโลกใบนี้มีสิ่งต่างๆ มากมายที่ผันผวนทั่วโลก และที่สำคัญมากๆ ปฏิบัติการขั้นที่ 2 ของสงครามอิสราเอลกับฮามาสได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ขั้นที่ 1 คือการโจมตีทางอากาศ ซึ่งทั้งอิสราเอลและฮามาสนั้นใช้จรวดนับเป็นหมื่นๆลูกนะครับที่ถล่มกันไปกันมา และขั้นที่ 2 ก็คือขั้นตอนของการที่อิสราเอลนั้นเริ่มดำเนินการปฏิบัติการทางการทหาร วัตถุประสงค์คือต้องการที่จะไปนำตัวประกันกลับมายังอิสราเอล เพราะกลุ่มฮามาสเมื่อบุกอิสราเอลแล้วนำตัวประกันกลับไปที่ปาเลสไตน์หรือที่ฉนวนกาซาอิสราเอลหลังจากนั้นปฏิบัติการทางการทหารครับ จุดตรงนี้เองเมื่อปฏิบัติการทางการทหารเกิดขึ้นนั้น เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายจุดนะครับ และเริ่มมีการมองว่าสันติภาพน่าจะถูกเรียกร้องให้เกิดขึ้น แทนที่เป็นสงคราม ขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาเองยังสนับสนุนอิสราเอลนะครับในการที่จะให้อิสราเอลดำเนินการจนกว่าที่จะได้ตัวประกันกลับมา และปฏิบัติการทางการทหารที่เกิดขึ้นนั้น อิสราเอลอ้างว่าที่จะต้องถล่มและโจมตีอาคารบ้านเรือนต่างๆ เพราะกลุ่มฮามาสนั้นได้ฝังตัวอยู่ในใต้ดินครับ อยู่พื้นที่ใต้ดินที่อาคารที่ถูกถล่ม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ หลายคนกังวลเหลือเกินว่าจะเป็นสงครามที่ยืดเยื้อบานปลาย เพราะแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เริ่มมีกลุ่มชาติต่างๆ เริ่มออกมาบอกว่าไม่อยากให้สงครามครั้งนี้อิสราเอลนั้นดำเนินการเข้าไป ในฉนวนกาซาคืบรุกเข้าไปและปฏิบัติการทางการทหาร เพราะจะได้รับผลกระทบต่อพลเรือน และผู้นำอิหร่านครับก็เริ่มออกมาพูดแล้วว่า ให้อิสราเอลระวังนะอย่าดำเนินการแบบนี้ และก็เริ่มมีการเจรจาพูดคุยในกลุ่มประเทศอาหรับนะครับที่จะเริ่มที่จะมีปฏิกิริยาในเชิงของการต่อต้านสงคราม ตอนนี้ยังเป็นขั้นตอนของการเจรจาประท้วงและแสดงออกด้วยวาจา แต่การเตรียมตัวที่หลายคนจับจ้องไปที่อิหร่านเริ่มเกิดขึ้นครับเพราะมีข่าวว่าอิหร่านนั้นมีการระดมอาสาสมัครกว่า 3 ล้านคนนะครับ ที่จะเข้าไปปฏิบัติการและไปสนับสนุนกลุ่มฮามาสเพื่อต่อต้านกองกำลังอิสราเอลและข่าวคราวที่สำทับก็คือว่า ผู้นำอิหร่านนั้นบอกว่าเตือนส่งสัญญาณแล้วนะส่งสัญญาณมาหลายครั้งแล้วอย่างน้อย3ครั้งที่ให้อิสราเอลนั้นหยุดการดำเนินการทางการทหารเพราะมันเป็นอันตรายต่อ ประชาชนคนธรรมดาโดยเฉพาะยิ่งคนพลเรือนที่ไม่รู้อิโหน่เหน่ครับ และจุดเหล่านี้เองฮามาสก็เริ่มผ่อนคลายนะครับ เริ่มผ่อนคลายบอกว่าฮามาสพร้อมเจรจาจะเจรจาครั้งเดียวจบก็ได้จะเจรจาหลายๆครั้งก็ได้และพร้อมปล่อยตัวประกันครับ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนพยายามทอดบันไดให้อิสราเอลนั้นหยุดภาวะของการโจมตีและมีผลกระทบต่อพลเรือน แต่ตรงนี้ต้องดูนะครับว่าอิสราเอลจะทำอย่างไรเพราะปฏิบัติการทางการทหารนั้นยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและดูรุนแรงขึ้นครับ ตอนนี้สังเกตแล้วครับจากภาพจะมีจุดแดงๆนะครับที่มีการเผยแพร่ออกมาว่ามีการประท้วงอิสราเอลในการที่จะส่งกองกำลังไปยังภาคพื้นดินในฉนวนกาซาและเป็นอันตรายต่อพลเรือนครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าแทบทุกประเทศนั้นแสดงการต่อต้านคัดค้าน มีทั้งประเทศที่นับถือศาสนามุสลิมเป็นหลักโดยส่วนใหญ่แต่ก็มีประเทศในแถบของยุโรปที่เริ่มที่จะมีการประท้วงชุมนุมต่อต้านโดยเฉพาะยิ่งผู้นำของชาติยุโรปเริ่มพยายามหาทางไกล่เกลี่ยครับ จุดเหล่านี้เองทำให้หลายคนมองว่าจะเกิดมหาสงครามไหมสงครามตะวันออกกลางหรือไม่ ตอนนี้ราคาน้ำมันยังนิ่งๆอยู่ที่90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ หุ้นทิศทางทองคำยังไม่ไหวติงมาก แต่ปฏิบัติการทางการทหารที่เกิดขึ้นนับจากนี้1สัปดาห์และสถานการณ์ในการเจรจานั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่ต้องตามครับเพราะว่าถ้าเกิดมหาสงครามเกิดสงครามตะวันออกกลางหลายชาติเข้ามาร่วมมือมากขึ้นเศรษฐกิจโลกจะมีความเสี่ยงมากขึ้นครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความไม่นิ่งของเศรษฐกิจไทยที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือการใช้ digital wallet ของรัฐบาลนะครับ รัฐบาลเองได้เน้นในเรื่องของ digital wallet เป็นนโยบายสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจปีหน้าให้เศรษฐกิจไทยโตได้ 5% มีเสียงคัดค้านครับเราเสนอในรายการนี้หลายครั้งว่ากลุ่มนักวิชาการกลุ่มอดีตผู้ว่าแบงก์ชาตินั้น 99 คนเซ็นชื่อบอกว่าไม่สนับสนุนนโยบายนี้รัฐบาลก็บอกนะครับว่าพร้อมฟังความเห็นของทุกคน และถ้าฟังเสียงประชาชนประชาชนอยากได้นโยบาย digital wallet 10,000 บาท คณะอนุกรรมการมีการประชุมกัน ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วออกมาบอกว่า 56 ล้านคนที่จะได้ digital wallet 10,000 บาทนั้นที่บอกว่า 16 ปีขึ้นไปได้ทุกคนนั้นขอเสนอเงื่อนไข 3 เงื่อนไขครับ 3 เงื่อนไข 3 แนวทางให้รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีตัดสินใจกับคณะกรรมการชุดใหญ่ของ digital wallet และก็บอกว่าที่มีการพูดว่ารัศมี 4 กิโลเมตรนั้นแคบเกินไปเปลี่ยนให้ใช้ทั้ง อำเภอนะครับแต่ว่าเงินนั้นจะเป็นเงินดิจิทัล และใช้ระบบบล็อกเชนโดยให้ธนาคารกรุงไทยนั้นพัฒนาครับ จุดเหล่านี้จะเห็นนะครับว่า 3 ทางเลือกหลักเป็นทางเลือกที่บอกถึง 3 ขั้นตอน 1 ให้คนนั้นมีจำนวนมากขึ้นหน่อยนึง ก็คือว่าถ้าใครมี เงินเดือนต่ำกว่า 50,000 บาทและหรือมีเงินฝากนะครับไม่เกิน 500,000 บาทซึ่งจะมีคนประมาณ 49 ล้านคนครับรัฐบาลจะแจก digital wallet 10,000 บาทใช้วงเงิน 490,000 ล้านบาท อันที่ 2 นั้นก็จะตัดตอนมาเล็กน้อยดึงคนที่มีรายได้ต่ำลงมาครับเงินเดือน 25,000 บาทต่อเดือนหรือมี เงินฝากไม่เกิน 100,000 บาทอันนี้ก็จะมีประมาณ 43 ล้านคน และก็ จะมีวงเงินที่เกี่ยวพันในการใช้เงินประมาณ 430,000 ล้านบาทและทางเลือกสุดท้ายครับก็คือให้กลุ่มเปราะบางจริงๆคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งมีอยู่ประมาณ 15-16 ล้านคนคนกลุ่มนี้เท่านั้นรัฐบาลจะใช้เงินประมาณ 150,000 ถึง 160,000 ล้านบาทนะครับ คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นคือว่า นโยบายนี้เราจะเห็นข่าวนะครับว่ารัฐบาลนั้นจะตัดสินใจอย่างไรตอนแรกรัฐบาลบอกว่าจะ มีการให้รายละเอียดทั้งหมดภายในสิ้นเดือนตุลาคมณเวลาที่เราออกอากาศนั้นเหลือเวลาพรุ่งนี้อีก1วันครับ31ตุลาคม ต้องบอกว่ายังไม่เห็นภาพของการประชุม และยังไม่ชัดเจนว่ารัฐบาลจะเอาอย่างไร ข่าวคราวที่ออกมาโดยคณะอนุกรรมการนะครับโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าแหล่งเงินที่ใช้นั้นมี3แหล่ง 1 ใช้งบประมาณ 2 กู้ครับ และ 3 คือใช้มาตรา 28 ใช้เงินของรัฐวิสาหกิจและก็มีบอกนะครับว่าอาจจะใช้เงินของธนาคารออมสินซึ่งขอเป็นช้อยสุดท้ายซึ่งมีการตีความโดยทางกฎหมายแล้วว่าน่าจะใช้ลำบากดังนั้นทางเลือกที่อยู่ก็คือว่าน่าใช้งบประมาณหรืออาจจะกู้ภายในวงเงินงบประมาณครับ ทำให้ในการประชุมนั้น บอกว่าอาจจะมีการใช้ digital wallet เปลี่ยนจากกุมภาพันธ์เป็นเมษาถึงพฤษภาคมนะครับ ตัวจุดนี้ทางโฆษกรัฐบาลพูดอะไรเมื่อปลายสัปดาห์วันอาทิตย์นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโฆษกรัฐบาลบอกว่ายังไงต้องให้การตัดสินใจเป็นคณะอนุกรรมการชุดใหญ่ซึ่งมีนายกเป็นประธานนายกและกรรมการอาจจะเลือกแบบเดิมคือแจกทุกคนครับ 560,000 ล้านหรือทางใดทางหนึ่งใน 3 ข้อ ที่มีการเสนอ 49 ล้านคน 43 ล้านคนหรือ 16 ล้านคนที่เป็นทางเลือกที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ พร้อมกันนั้นเองโฆษกรัฐบาลบอกว่าได้นำมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ 2 คนเข้ามาพูด โดยอันแรกนะครับขออนุญาตที่อ้างชื่อนะครับก็คือใช้งานวิจัยของดร.สุวิทย์ สภวิทยศิริและทีมงาน ที่ศึกษาเรื่องของนโยบายของพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและพรรครัฐบาลเดิมและก็บอกว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้นกระตุ้นเศรษฐกิจครับ เศรษฐกิจในปี 67 ไปจนถึงปี 70 นะครับจะมีการเติบโตใกล้เคียง 5% ภายใต้นโยบายก็คือเงินดิจิทัลค่าจ้างเงินเดือนข้าราชการและเขตเศรษฐกิจใหม่ ซึ่งไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะครับอาจจะหมายถึงแลนด์บริดจ์ขณะที่พรรคก้าวไกลนั้นมีการใช้แนวคิดก็คือเรื่องของ ค่าแรงนะครับ450 บาท การสนับสนุน SME การกระจายอำนาจและเรื่องสวัสดิการ และก็ติ่งในงานวิจัยนั้นบอกว่า ถ้าเป็นแนวนโยบายของรัฐบาลเก่า ก็คือเป็นเรื่องของทางด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ EEC และพื้นที่สี่ชายแดน และโฆษกรัฐบาลก็บอกว่านโยบายนี้ น่าจะทำให้เศรษฐกิจโต 5% นั่นคือเงินดิจิทัลนะครับ และในการ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนี้ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ ออกมาก่อนมีการเลือกตั้ง คำถามที่สำคัญคือนโยบายเหล่านี้ นะครับมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่ เพราะเงินดิจิทัลที่ให้ไป 560,000 ล้าน กระตุ้นปีเดียวหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น น่าจะมีข้อมูลข่าวสารออกมาให้เราเห็น และที่สำคัญ 3 ทางเลือกที่เห็นเนี่ยนะครับไม่ได้มีการบอกเลยว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจโตเท่าไหร่ และถ้าไม่ใช้เงินจำนวนนั้น ตามที่บอก 3 ทางเลือกนั้น จะ มีนโยบายอะไรเสริมเพื่อทำให้เศรษฐกิจโต 5% นะครับ ต่อมานะครับก็มีการบอกว่างานวิจัย ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ทำให้หนี้สาธารณะ ลดน้อยถอยลง ถ้าเป็นนโยบายเงินดิจิทัลของพรรคเพื่อไทย นี่คือสิ่งที่โฆษกรัฐบาลพูดครับ หลังจากนั้นก็จะมีการอ้างคำพูดของดร.นะครับสุภวุฒิสายเชื้อ ซึ่งก็เป็นทีมที่ปรึกษาเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยตอนรณรงค์หาเสียง และก็อ้างอิงจากคำพูดของดร.สุภวุฒิที่ให้ว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้ยังฟื้นไม่มากเป็นรูป K-shape จำเป็นต้องใช้ และปีหน้าเศรษฐกิจไทยโตได้ 4.4% โดยอิงข้อมูลจากแบงก์ชาตินะครับ แล้วก็เงินเฟ้อไม่สูง ดังนั้นนโยบายนี้ไม่น่าจะมีผลต่อเครดิตเรตติ้ง ของประเทศ ไม่น่าจะมีผลต่อหนี้สาธารณะ ที่สำคัญต้องทำให้ประชาชนนั้นใช้เงิน 10,000 เพื่อการลงทุนของตัวเอง และเมื่อเศรษฐกิจเติบโตดีขึ้นตัว GDP ใหญ่ขึ้นหนี้สาธารณะต่อ GDP จะลดลงครับ สิ่งสำคัญมากๆการอ้างถึงนั้น ทางด้านโฆษกรัฐบาลบอกนะครับว่า พรรค รัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาลต้องการที่จะดำเนินการเพื่อให้ประเทศไทยมีเศรษฐกิจโต 5% เพื่อรองรับเม็ดเงินในอนาคตที่จะได้จากภาษีที่เศรษฐกิจจะโตขึ้น เพื่อทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นรองรับผู้สูงอายุ สังคมผู้สูงอายุ และบอกว่ามีการศึกษาอย่างถ่องแท้ครับ สิ่งสำคัญมากๆที่เราจะเห็น จุดนี้แหละครับที่พอนโยบายเปลี่ยน ความไม่ชัดเจนจะเกิดขึ้นว่าแล้วเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร วงเงินที่ใช้ตอนแรกคนคิดว่าจะเป็นเงินใช้มาตรา 28 เติมเข้ามาในงบประมาณขาดดุล 7 แสนล้านบาทนะครับจะมีวงเงินมากกว่า 7 แสนล้านบาท ถูกอัดเข้ามาอีกประมาณหลายแสนล้านบาทเติมเข้ามา และเศรษฐกิจไทยจะโตดีครับ แต่ตอนนี้พอคณะอนุกรรมการพูดว่า อาจจะมาจากเงินงบประมาณ เราจะใช้เงินเพียงแค่ 700,000 ล้านบาทเท่านั้นเองครับ ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ และ digital wallet นั้นอาจจะถูกใช้ 400,000 นะครับ 90,000 ล้านบาท ถ้าเลือกทางเลือกที่ 3 ที่เป็นทางเลือกที่ให้ทุกคนที่มีเงินเดือน ต่ำกว่า 50,000 บาท แต่จะใช้เงินแค่ 150,000 ถ้าเลือกกลุ่มเปราะบางเท่านั้น คำถามที่สำคัญคือ วงเงินรัฐบาลจะใช้เท่าไหร่กันแน่ 700,000 ล้านบาทขาดดุลงบประมาณเท่านั้น และจะใช้วงเงิน ดิจิทัลเท่าไหร่ และวงเงินที่เหลือจะใช้ทำอะไรไม่ชัดนะครับ ต่อมาคือหรือจะใช้วงเงินงบประมาณ 700,000 ล้านบาทที่ขาดดุล และจะเติมเงินมาตรา 28 เข้ามาไม่ชัด หน้าจอนี้จะเห็นเลยนะครับว่านี่คือความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ หรือสถาบันทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศหรือของในประเทศชั้นนำนะครับ และเห็นเศรษฐกิจไทยปีหน้าต่างกัน เช่น IMF มองว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยโต 2.7 และปีหน้าโต 3.2 สอดคล้องกับกระทรวงการคลังซึ่งเพิ่งแถลงตัวเลขครับเศรษฐกิจไทยปีนี้โต 2.7 ปีหน้าโต 3.2 World Bank มองว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยโต 3.4 ปีหน้าโต 3.5 ครับ นะครับธนาคารประเทศไทยมองว่าปีนี้โต 2.8 ปีหน้าโต 4.4 ธนาคารกรุงไทยนะครับโดยกรุงไทยคอมพาสมองว่าปีนี้โต 3 ปีหน้าโต 4.8 ครับ มันคือความสับสนที่ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจไทยโตเท่าไหร่กันแน่ แม้กระทั่งกระทรวงการคลังเองนะครับที่อยู่ใกล้ชิดข้อมูลที่สุด ยังมองว่าปีหน้าโต 3.2 ไม่รู้ว่าแต่ละคนรวม digital wallet ไว้หรือยัง และนี่คือภาพที่ทำให้หลายคนสับสนครับว่า ตกลงแล้วเศรษฐกิจไทยจะมีเงินอัดเข้ามาในระบบเศรษฐกิจไทยเท่าไหร่ นโยบายจะทำอะไร และเศรษฐกิจไทยจะโตเกิน 4 จริงหรือไม่ เพราะขนาดหน่วยงานระหว่างประเทศ และหน่วยงานของทางการยังให้มุมมองที่ต่างกันระหว่างแบงก์ชาติโต 4.4 กับกระทรวงการคลังโต 3.2 และ World Bank กับ IMF ก็บอกว่าเศรษฐกิจไทยโต 3 กว่าๆนะครับ นี่คือความเสี่ยงที่เรายังไม่นับความเสี่ยงของสงคราม แต่สำคัญมากๆที่เราเห็น ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาพูดแล้วนะครับว่า ได้ข่าวว่ารัฐบาลอาจจะลดวงเงินในการทำ digital wallet ธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจลงครับ นี่คือเนื้อหาข่าวสารที่เกิดขึ้น และภาพที่เกิดขึ้นเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นหลุด 1,400 จุดในสัปดาห์ที่แล้ว และหลุดนะครับปรับตัวตั้งแต่ปิดสูงสุดที่ 1,577 จุด ในวันที่ 30 สิงหาคม และปัจจุบันอยู่ที่ 1,388 จุด หลุด 1,400 ครับ ในสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่ได้ยินข่าวว่า digital wallet นั้นมีการปรับเปลี่ยนโครงการ เราไม่ทราบว่าจริง ๆ แล้วตลาดหลักทรัพย์ที่ผ่านมา 2 เดือนหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลทำไมถึงร่วงลงร่วงลง อาจจะมาจากเหตุการณ์ default ในตลาดตราสารหนี้ตั้งแต่ Stark กับมอ มีเหตุการณ์เรื่องของค่าเงินการเก็งกำไรค่าเงินและสิ่งต่างๆ หรืออาจจะมาจากกรณีของความไม่แน่นอนของนโยบายของรัฐ เมื่อสงครามมีความเสี่ยงมากขึ้นเศรษฐกิจไทยมีโอกาสซวนเซและเป๋นะครับ และเมื่อภาพของนโยบายของรัฐปีหน้าที่ไม่ชัดไม่เคลียร์มันปรากฏในตลาดหุ้นครับ ทุกคนเห็นภาพไม่ชัด และปีหน้าเศรษฐกิจไทยจะโตเกิน 3 โตเกิน 4 มากน้อยแค่ไหน ตรงจุดนี้ยังมีความเสี่ยง สัปดาห์หน้าเราจะมาต่อกันในประเด็นของความเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยว่าจะโตเท่าไหร่กันแน่ แต่ตอนนี้ความเสี่ยงของสงครามตะวันออกกลางเสี่ยงมากขึ้น นโยบาย digital wallet มีความไม่ชัดเจน และแน่นอนครับว่านักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำมองเศรษฐกิจไทยปีหน้าไม่เหมือนกัน เมื่อความสับสนเกิดขึ้นมันไปลงที่ตลาดหุ้นครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการโหนเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้นะครับ โดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามข้อมูลข่าวสาร เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนในอนาคตทางธุรกิจและในการดำเนินชีวิตได้ครับ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ